รถตาดที่ชาบรถกลับมาด้วยคัผู้โดยสารโกรที่สถานบ้านโอที่น่สถนบ้านโขงชางนจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถสดรถมัตรบวงอันตรายขาเข้าส้นลงจับวนรถ ด้เกิดสอบของสภาระของท่านที่เรียบร้อยอนขึ้ลงจแกทางลาที่เห็นขนาด้เป็นบวนรถธรรมดามอุ่ที่252นางาดขสุขารทางสถานีทบรีขอความระรัดผู้เดยสท่ข้างเกิดสี่ตัอนะครับชมรวัน สถานีบ้านโป่งไปแล้วที่ยุงรับส่งผู้โดยสารที่สถานีทางหนองหต่มสถานีเขากระองสถานีโตนดเดสถานีสระงหลัคถานีบ้านโป่งเปนงานเองรถไฟแห่งะเทศไทยขอขอบคุผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการการรถไฟแห่ารเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทาง 晚安。